ขอบคุณครับ
พี่มินทา
จำได้หรือเปล่า
จำได้กฎ3
ฮะ
ข้อ ฉันจำได้ดีเลยพี่
ข้อที่หนึ่ง
ลบแล้วห้ามแพ้
ข้อที่สอง
ใครอะ
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวแล้ว
เปลี่ยนกับน้องบอลแล้ว
ข้อที่สอง
ข้อที่2ห้ามยุ่งเกี่ยวกับฟ้าหญิงศรีจันทรา
จำไว้เลย
ข้อที่3อ่ะ
ข้อที่สามเนี่ย
ข้อที่สามไง
สำคัญที่สุด
ข้อที่สาม
บอกไปเลย บอกไป
กูรู้
รู้บอกไปสิ
อะไรล่ะ
ข้อที่สาม
บอกไปเลย
แหม
เอ้าใครเอ่ยรับรางวัลนฤพลหรือเปล่าครับ
นะทุกคน
ขอบคุณนะครับ น้องแนนนฤพลนะครับ
ขอบคุณ FC น้องปุ๋ยด้วยนะครับป้าน้องปุ๋ยด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
สักครู่เดียวนะครับ
ขอบคุณบ้านน้องปุยด้วยนะครับ
สักครู่เดียวพบกับพระเอกน้องสันและนางเอกน้องหมิว
ครับ
นะครับ
คู่เดียวนะ
ชื่อ
สายเดอร์เก็บก็จะร้องซะแล้ว
ไวเลสน่าจะไม่ดังแล้วเป็นอะไรไม่รู้ไปเตะปลั๊กหรือเปล่า
ไปเตะยังไงเลยไอ้ตู่ก็เตะผมเมื่อกี้
อ๋อ
ฉันพร้อมแล้วพี่
ตามมาเลย
ต้องก้มหน้าเปล่า
ขอเดชะ กำลังขึ้นเฝ้าแล้วพระเจ้าพระองค์ท่าน
บินทา ในยามนี้ ข้าพเจ้าบาสรองนั้น ได้ให้ออกหาทหารที่มีฝีมือ เป็นเช่นไรบ้าง
กระหม่อมฉัน ได้รุ่นน้อง ที่อยู่ในสำนักดาบ มาหลายคนเลยพระเจ้าค่ะ
ได้รุ่นน้องในสำนักดาบมาหลายคน
พระเจ้าค่ะ
แล้วได้เอ่ยกฎเหล็กให้ฟังหรือไม่ว่ามีสิ่งใดที่ควรห้าม
กระหม่อมฉันนั้น ได้สั่งไว้แล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
อยู่ไหนกันได้
ทางด้านขวาพระเจ้าค่ะ
เก้ากระหม่อม ให้นามว่าอังสุมาพระเจ้าค่ะ
เจ้านามอังสุมา
พระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้าว่าชื่ออะไรมองแย่ ตอบ แล้วเลยถาม เขานามอังสุมา แล้วมึงเรานามใดมองแย่ตอบ
ใครแย่ใครวะ
มึงนามใด นั่งก้มหน้าเป็นหอยโข่งเชียว
ผมอังสุไปนามสกุลกระแทกเป้าดังโบ
ไออังสุไปกระแทกเบ้าดังโบ แล้วมึงเล่ามองแย่ชื่ออะไร
ใครวะมองแยกระหม่อมชื่อถวยทอกพุทธเจ้าค่ะ
โอ้โหนี่พวกมึงนี่ตั้งแต่เข้ารั้วเข้าวังเปลี่ยนชื่อกันหมดมึงนามโคยทอง
ถวยทอก
ในเวลานี้ขึ้นเฝ้ากูบาสรองพระผู้ที่ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินของ ทำไมไม่เงยหน้ามองกู
เงยได้เหรอพระเจ้าค่ะ
เงยได้ เราไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่มาร
ถ้าเช่นนั้นเก้ากระหม่อม ขออนุญาตนะพระเจ้าค่ะถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจ้าหน้าแหก
เฮ้ย เราหัวขาดมินทา
พระเจ้าค่ะ
หมายความว่าไง
เออ
กฎเหล็กของเรามีว่าอย่างไร
ขอไม่ได้ครับพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันนั้นสอนมาดีแล้ว
ไม่น่า
อะไรของมึงเนี่ย กูสั่งไว้แล้วไอ้เงาหัวหาย
กูเป็นคนขี้งงอ่ะ
ตายซะดีไหมเนี่ยฮะงงเก่งจังเลย
อย่าเพิ่งตายที่น้องจันยังไม่ออก
ไม่ได้ ไม่เกี่ยวกับมึงเลยมึงตายไปใครเขาออกได้
ไม่ได้
ได้
กูต้องออกที่ผายรางวัลยังไม่เข้าเป้า
อย่าพูดคำว่าฉีกแหกแตกว่าอีกเข้าใจไหม
จ้า
อบรมเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
อบรมเรียบร้อย
พระเจ้าค่ะ
ห้ามให้มันพูดอีก กฎเหล็กของกูมีว่า พระกนิษฐาศรีจันทราห้ามยุ่งเกี่ยว ทหารของกูสู้เราห้ามแพ้ ข้อสำคัญฉีกแหกแตกเวอร์ว่าห้ามพูด คนไม่รู้กูจะไม่ถือโทษโกรธพวกมึง
เจ้าค่ะ
ถือว่าเป็นทหารใหม่ วันนี้นะ ทหารของกูทุกคน จะเป็นทหารของกูบาสรองมันต้องเก่งกาจและมีฝีมือ กูจึงจะต้องประลอง ให้เห็นชัดด้วยฝีมือของพวกมึง มินทา
พระเจ้าค่ะ
จงนำทหารใหม่ มาประลองเพลงดาบกับเรา โดยเราบาสรองจะเป็นตัวยืน
งั้นก้าวของฉันเป็นตัวนอน
พระเจ้าค่ะ
เฮ้ย ตัวยืนการสู้รบไม่ใช่ตัวยืนกับตัวนอน
ไม่รู้กูเริ่มง่วงแล้ว
และการสู้ครั้งนี้ ถ้าใครแพ้กูจะมีรางวัลให้
ไม่มีรางวัล
รางวัลคืออะไรพี่ค่ะ
รางวัลสิ่งนั้นก็คือถูกตบหน้า
รับได้เก้าได้ว่า
ใครคนแรกมา
เดี๋ยวกระหม่อมฉันประลองคนแรกเอง
ลุยเลย
ดีมากพินทาถือเป็นทหารรุ่นเก่ารุ่นแก่ สู้ให้เต็มที่ จำเอาไว้ถ้าใครแพ้ กูจะตบหน้า
จะมาค่ะ
มันอยู่ในมือมึงอะไร ไอ้ยืนเป็นยักษ์
เข้ามา
ทหารฟังให้ดี พระองค์ท่านบาสลองท่านเป็นตัวยืน แล้วคนที่ใครลบแล้วห้ามแพ้ ถ้าใครแพ้ถูกตบหน้า
โอ้โหโดนไปแล้วครับคนแรก ไอ้หนวดตามมึงแล้วไอ้หนวดโก้
จัดไป
อยู่ในแผ่นดินของเรา ทหารทุกคนต้องเข้มแข็ง และเก่งกาจ
ตัวแค่นี้แก่ไวเหลือเกิน
แก่แดด
เกลียดท่าเต้น มันจากตัว
ไม่เอาไหน
โอ้
โอ้โห
เราเป็นอรชรเลย
ไอ้เบน
เอาสิเอาเอาสิเอา
เวลาเขาเล่าเรื่องมึงไม่ฟังมึงเป็นลิเกมากี่ปีแล้ว
5-6 ปีเนี่ย
ลิเกเขาตบทางไหนมึงก็ต้องไปตามมือเขาสิ
ดูด้วยคณะใครดูด้วย
น้องซันไม่ทองคำ
ลิเกเขาเล่นจริงเจ็บจริง
เออ
เล่นต้องให้เจ็บจริงให้โดนจริงสิ
อ๋อต้องโดนจริงเลย
ไม่โดนจริงจะไปหันถูกได้ไงล่ะ
งั้นรัว
โอ้ยลูกตากูอีกแล้ว
เป็นไง เนี่ยต้องตบพลิกเจ็บตาไปเลย
กูจะเอาก่อน
มา
ผมมึงมันโง่ ฝีมือไม่ดี เดี๋ยวมึงดูกูนี่
มึงเป็นกำลังให้ได้นะยศ โอ้ยเอ้ยบอกครูบาอาจารย์ก่อน
แสดงว่าเป็นครูบาอาจารย์
ติดมีครูบาอาจารย์
เพื่อนเราเก่งอยู่นะ
เดี๋ยวยุทธมึงคุยกับใครเนี่ยไอ้เบนซ์ดูซิมันคุยกับใคร
อ๋อ เขากำลังเรียกวิญญาณพ่อวิญญาณแม่ครับ
เด็กพ่อแม่ ฮะ โอ้
พ่อมึงตายแต่แค่น่าสงสาร
ไอ้บ้า ไอ้ยุทธมึงเล่นอะไรเนี่ยลูกปืนเล็กเนี่ย
ไอ้เหี้ยใจคอหายหมดเลย
มึงแพ้ใช่ไหม
แพ้แล้วพี่เจ้าค่ะ
นั่งเด่นสง่า
โอ้ยปากเปิด
ปากเลย
เฮ้ยก่อนเลยหาทุกวันทุกตอนเลย
กูยังมีเพื่อนอยู่เว้ย
นี่ลุก
เก่งจังเลย
ตามมองใครลบแล้วห้ามแพ้ใครแพ้ถูกตบหน้า
สู้เต็มที่
แล้วได้กล่าว
ตั้งตัว
กูเอง
เฮ้ย ชิบหาย เจ้านะไง
อยู่ทำเพี้ยอะไรเตะเจ้า
เป็นอะไรหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
อยู่ไหนอยู่นู่น ใครเตะหน้ากู
ไอ้ยุทธพระเจ้าค่ะ
แล้วยุทธไปไหน
ข้างล่างพระเจ้าค่ะ
ไหน อยู่ไหน
ไอเดือนอยู่ไหนวะ
ไอ้ยุทธ กูให้มึงขึ้นมา
มึงเล่นไปเลยกูจะดูลิเก
มึงดูไม่ได้ มึงขึ้นมาข้างบนนี่
กูไม่ไป
ทำไมมึงถึงไม่มา
มึงเป็นใครมึงมาสั่งกูอะ
กูนี่น้องพี่ชายหัวหน้า
ใครนะ
พี่ชายหัวหน้า
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกูนี่โอ้โห
นี่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปเต้นลำวงแม่งเลยเดี๋ยว
อย่านะ มึงคิดว่าข้างล่างเนี่ยพวกมึงเยอะแล้วไง
เอาพวกกูทั้งนั้นแหละ
มึงรู้ได้ไงว่าพวกมึง
พี่เดือนเขาหลับหรือเขาง่วง
มึงรู้ได้ไงว่าพวกมึง
เอ้าแม่ใครพวกผมขอเสียงหน่อยเร็ว
โอ้โหพวกมึงเยอะซะด้วยอายุ
ขอบคุณครับ
แหมลงไปได้รางวัลซะอย่างนั้นแหละ
เอ้าปะโถ คนสวยๆอย่างกูทำไมจะไม่ได้
ขึ้นมา
เล่นไปเลย
เดี๋ยวมึงให้กูลงไป
เอ้ามึงจะลงมาไหม
อ่ะ
มึงลองสิมึงลงมากูจะให้พวกกูทั้งหมดเนี่ยกระทืบมึง
โอ้โห
มา
ไอ้นี่เพิ่งมางานแรกด้วย
นี่ มึงนี่พวกเยอะ
มึงเป็นใครมาสั่งกูมึงเป็นใคร
ก็กูบอกแล้วกูพี่หัวหน้ากูพี่น้องซัน
กูรู้มึงพี่น้องซันน่ะ
ของเขา เอาชิบหายขโมยเขาอีกแล้ว ทุกงานเลย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แหมฉากนี้กูนะเป็นคนโดดลงไปแล้ว
ขอบคุณครับสจ
แหมรับรางวัลเป็นพ่อป่าลอยฟ้าเลยมึง
ไม่น่าเดินมาถูกทางมาตรงสจพอดีเลย
ไหนสจน้ำอ้อยเหรอ โอ้โหเขาหลายได้ข่าวว่าใจดีสจ นี่กูยังไม่เห็นสจเลยเนี่ย
อยากเห็นไหมเราเขาก็ลงให้
ตามึงไม่ดีเลยควาย
เอ้าของเขา
แม่ซื้อที่ไหนทำไมป่นอย่างเงี้ย แม่ไปเยี่ยวแล้วไปนั่งทับมาเปล่าเนี่ย
แหมมันก็ของก่อก็แตกได้
แล้วเขาเก็บที่นี่ดีกินยังไงไม่รู้
ทำไม
เหนียวยังเงี้ย
ให้มาให้มาให้มา
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ให้มาให้มาให้มา
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เธอไม่มาก็ต้องโดนส้นตีน
งั้นไป
ขึ้นมา ลิเกทีมกูเจอกันบ่อยกูเล่นกันบ่อย เนี่ยอยู่พร้อมกันไปพร้อมกันนะ
ครับ คนเยอะ
ทำไม
จะไปไหนแล้วกูไม่ไป
ไปแล้วแล้วกลับพร้อมกัน
คนเยอะนะ
ทำไม
กูลงไปข้างล่างเลยคนเต็มเลย
คนเยอะไงน้องสันเขาคนเยอะอยู่แล้ว
รอน้องซันรอน้องหมิวรอน้องปุย
ใช่
กูสงสารพุ่งปลาป่าเหลือเกิน
ทำไมอ่ะ
ขยอมขยำ
งั้นมึงเอารางวัลมึงเนี่ยถวายไปเลย
เดี๋ยวเสีย
ทำไม
กูก็ต้องใช้
มึงมาทำไมตบหน้ากูทำไม
กับ
เต้นทำไม
พระองค์สั่งว่าไง
กูสั่งไว้ไง
โอ้โหปากเหม็นด้วยจ้า
มึงว่าแล้วปากเหม็นโอ้โห
ไม่ไปเล่นกับป้า
บอกให้ใช้ของเกศใช้ของห่าน
กูบอกแล้วไงใครแพ้ถูกตบ
ก็ใช่ไงก็เมื่อกี้พระองค์แพ้ต้องฉันก็ตบเสีย
แต่มันเตะกู
ก็เตะด้วยแถม
กูอายเขานะ
อะไร
อาย FC ที่นั่งปากแดงๆเนี่ย
ไอ้ทำไมคนเยอะแยะ
อันนั้นน่ะสิกูอาย
ปากแดงไม่ได้ทาปากนะ
แล้วเขาเป็นไร
เขากินหมาก
FC รุ่นนี้ไม่มีใครกินหมาก
เนี่ย
นี่ มึงเชื่ออะไรนะ
เอาสไป
ไอ้อังสุไป
เรียกอายุธเลยง่ายๆทำไม
เรียกไม่ได้ ชื่อเขายิ่งใหญ่
ชื่อผมเนี่ย
มึงชื่ออะไร
ยุทธ
อายุ กูอายเขา
หรือมึงจะเรียกประวิตรก็เอา
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ มึงไปบอกมัน ว่ากูเป็นเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ผู้ปกครองแผ่นดินกูจะแพ้ใครไม่ได้ โดยเฉพาะมันเป็นทหารใหม่
แพ้ค่ะ
เอาอย่างนี้ก็แล้ว
ครับ
กูมีอยู่200ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย กูจะไปจ้างให้มันล้มมวย ถ้ามันแกล้งแพ้กู กูจะให้มันเรียกเท่าไหร่กูจะให้มัน
จ้าง 200ให้ล้มมวย
จ้าง 200 เบาๆอย่าให้ใครได้ยินกูอายเขา
เสียงดังไม่ได้เหรอ
เสียงดังไม่ได้รู้กูแค่มึงกับกูแล้วก็มันเท่านั้น
เอา
200 บาท
200เองเหรอ
ก็กูมีเท่านี้เจ้าเท่าไหน
รอแป๊บนะ
ว่ายังไง
เพื่อน
ทำไม
มานี่สิ เขาเป็นถึงองค์พระมหากษัตริย์ เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเขาแพ้ไม่ได้มึงเบาๆนะ เขาจ้างล้มมวย
จ้างล้มมวย ให้แพ้เขาอะนะ
150
150นี่มึงบ้าหรือเปล่าทหารเยอะแยะถ้ากูแพ้เขาค่าจ้างแค่150ไม่อายเขาเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้ ขอเดชะ
ว่ายังไงยุทธ
พระองค์
ว่า
โอ้ยน้ำมันแพงเดี๋ยวนี้1,000ได้ไหม
1,000 สจขอ800ครับผมมีแค่200เอง แล้วมันเรียกตั้ง1,000ผมจะที่ไหนให้มัน
ต้อง1,000นะ
เอา1,000อ่ะ1,000ก็1,000 อ่ะกูยอมป๊อกเลย1,000ก็1,000
1,000นะ ได้รอแป๊บ
ว่ายังไง
เพื่อน ไม่ไหวว่า
ไม่ไหวยังไงเล่า
80ได้ไหม
80 บาท ข้าวเซเว่นยังไม่ได้เลย
โอ้น่ามึงช่วยหน่อยเขาเป็นเจ้า
เป็นเจ้าใช่ไหม
รางวัลไม่ค่อยได้
ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นทหารเลยใช่ไหม อ่ะยอม80ก็ 80
80นะ ขอเดชะ
สูตร
สัก1,500ได้ไหม
1,500
มันไม่ไหวจริงๆนะ
โอ้โหทั้งเนื้อทั้งตัวกูก็เอ้ากูยอมปักอีก500เอาไปเลย1,500 1,500
1,500 จับไปเพื่อน
ว่ายังไง
35 บาทได้ไหม
35 บาทมันน้อยมากเลยนะ
น่าช่วยข้าเขาหน่อยเดี๋ยวกูจ่ายตังค์ไอ้เหี้ย
ไอ้โอ้ ตกใจเลย
ขอเดชะขออภัยด้วยครับ
มึงนี่นะกินเล็กกินน้อยหักหัวคิวเพื่อนฝูงพบไม่ได้มึงเนี่ย
ไอ้ยกใครจะคบก็คบ
เร็วๆสรุปว่าไง
ได้พะยะค่ะ
ได้แต่มีข้อแม้อะไรไหม
พี่ยุทธมานี่ก่อน
มีข้อแม้
ข้อแม้อะไร
แต่ห้ามถูกตบหน้า
ถ้ามันแพ้กูห้ามตบหน้ามัน
พะยะค่ะ
ได้ตกลงตามนั้น
เล่นไปไว้ลูกกูจะหลับแล้ว
แพ้ทำเหี้ยแล้ว
จะทำอะไรแล้ว
กูจะทำอะไรแล้วกูจะประคองมันขึ้น
อ้าวนึกว่าจะตบมาซะ
กูคนเป็นคำมั่นสัญญาพูดแล้วไม่ต้องทำตาม
เรื่องมาก
ดีมาก ปัจจุบันนี้ทหารของกู กูรู้แล้ว วันนี้กูบาสลอง รู้สึกพระทัยเย็นร่ม หายเครียดแค้น ใครมีสิ่งใดจะถาม วันนี้กูอนุญาตให้ถามทุกคน แล้วกูก็ยินดีจะตอบ ทุกคน
ขอเดชะ ในเมื่อพระองค์ท่าน อนุญาตให้ทหารทุกคนได้ถามได้ เจ้ากระหม่อมอังสุมาคนนี้ อยากจะรู้ว่า บาดแผลบนใบหน้าของพระองค์ท่านเกิดขึ้นเพราะสาเหตุใดพระเจ้าค่ะ
คำถามพวกมันแทงใจดำกูนะ ถ้ากูไม่อนุญาตให้มึงถามหรอก กูจะตัดหัวมึงด้วยมือกู ก็ดีเหมือนกัน บาดแผลบนใบหน้าของกูจะเล่าความจริงพวกมึงฟัง ครั้งหนึ่ง เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว เกิดสงครามระหว่างม่านมนเรพร้อมด้วยแผ่นดินของตะเกินเมือง พระบิดามหาราชาพร้อมด้วยพระมารดามหาราณี โดยมีกษัตริย์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าพายุขยีกีทากองทัพมา หมายจะชิงตัวพระมารดามหาราณี แต่องค์สมเด็จพระบิดามหาราชาไม่ยกให้จึงเกิดการต่อสู้ องค์พระบิดามหาราชาหาสู้ได้ไหม พ่ายแพ้ พระมารดาออกฉาก ไม่หนำใจมันจึงควักดวงตาพระมารดาของเรา เรายังเด็กเล็กนะ ออกสู่สมรภูมิสงครามหมายช่วยพ่อและแม่ แต่หาสู้มันได้ ก่อนมันจะไป มันจึงฝากบาดแผลไว้บนใบหน้า จึงเป็นแผลเป็นทุกวันนี้ นี่คือเหตุการณ์พอสังเกตที่เราให้ฟัง อยากจะรู้ ยามนี้ใครเป็นพระกรด้านซ้าย พระกรด้านขวาให้เรา
กระหม่อมฉัน จะเป็นพระกรข้างซ้ายของพระองค์ท่านเองพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉัน จะเป็นพระกรข้างขวาให้กับพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
แล้วมึงเล่าอายุจะเป็นอะไร
ก็หม่อมฉันขอเป็น ไข่ข้างซ้ายของพระองค์
เฮ้ย
เอามือข้างซ้ายกูต้องข้างขวาแหละ
ไอ้ทะลึ่ง
ไอ้น่าเกลียด
เอาแค่พระกรพอ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว วันนี้เราอนุญาตให้เข้าพักวันรุ่งพรุ่งนี้เตรียมตัวกีฬากองทัพเข้าสู่แผ่นดินพายุขยี
รับได้เกล้าพระเจ้าค่ะ
น้องคำนับรับบัญชา
ฉันดีใจเหลือเกินพี่ได้เป็นทหารแล้ว
ราชาไป
แม่ว่าตัวเอ๋ยเราจะตาย
ก็ไม่กลัว
เข้าพักกันดีกว่าวันรุ่งพรุ่งนี้ ยกกองทัพสู่กรุงกษัตริย์พยุพยี
ไป พักผ่อนพรุ่งนี้ค่อยยกทัพ อ้าวเอ๊ะ